ทำไมญี่ปุ่นถึงมีคนอายุยืนร้อยปีมากที่สุดมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้คนญี่ปุ่นถูกจัดอันดับให้เป็นชนชาติที่มีอายุยืนมากที่สุดชนชาติหนึ่งของโลกด้วยรูปแบบการดำเนินชีวิตแบบอิคิกายอาหารธรรมชาติและของขวัญที่ได้รับจากธรรมชาติหากพูดถึงญี่ปุ่นแล้วสิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่นึกถึงนั่นคือภูเขาไฟฟูจิ ดังนั้นวันนี้เราจะมาตามหาความลับสุขภาพดีของคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ใกล้ภูเขาไฟฟูจิณหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกหมู่บ้านนี้มีชื่อว่าโอชิโนะฮักไก โดยในหมู่บ้านนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จำนวน8บ่อที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยการละลายตัวของหิมะจากภูเขาไฟฟูจิผ่านหินลาวาและแร่ธาตุมากมายจึงทำให้น้ำที่นี่มีความใสสะอาดเป็นพิเศษใสขนาดที่เราสามารถที่จะมองเห็นก้นบ่อถึงแม้ว่าจะลึกเป็น10เมตรได้เลยค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปนักวิทยาศาสตร์ได้มีการทำการศึกษาวิจัยและค้นพบว่าองค์ประกอบของน้ำที่นี่อุดมไปด้วยไฮโดรเจนดังนั้นวันนี้เราจึงไม่พลาดนะคะที่จะเก็บน้ำไฮโดรเจนมาฝากพวกเราทุกคนแต่ไม่ต้องกังวลใจไปสำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์ค่ะเพราะว่าที่โอชิโนะฮักไกนี้มีตู้กดน้ำอัตโนมัติที่มีน้ำไฮโดเเรเจนรอจัดจำหน่ายให้กับพวกเราด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเรามาทําความรู้จักกับไฮโดรเจนให้มากขึ้นผ่านการอัปเดตไปพร้อมๆกันว่าณปัจจุบันนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นนวัตกรรมในการดูแลสุขภาพของชาวญี่ปุ่นด้วยไฮโดรเจนเป็นอย่างไรกันบ้างโด,กด,ดยการเดินทางครั้งนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ด็อเตอร์น,นายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุลร่วมเดินทางไปดูงานไฮโดรเจนกับเราด้วยค่ะตอนนี้เราอยู่ย่านเซตานายะนะคะแถวชิบุย่าในจังหวัดโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราก็มาดูกันค่ะสำหรับคลินิกไฮโดรเจนนะคะตรงนี้เป็นคลินิกไฮโดรเจนที่ช่วยในเรื่องอะไรบ้างค่ะที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็บำรุงสำหรับสตรีมีครรภ์นะคะแล้วก็แม่และเด็กนะคะรวมทั้งเด็กด้วยนะคะสำหรับคลินิกนานาไซเป็นคลินิกอุมรารเวชศาสตร์ผิวหนังและโรคภูมิแพ้ เน้นการดูแลคุณแม่และเด็กรักษาโรคและอาการป่วยต่างๆโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทำการวินิจฉัยในส่วนของการรักษานั้นมีหลากหลายทางเลือกและหนึ่งในทางเลือกที่แพทย์ไว้วางใจใช้คือการสูดไฮโดรเจนโดยในคลินิกได้นำไฮโดรเจนมาใช้ในการดูแลผู้ป่วยทั้งเด็กและผู้ใหญ่และพบว่ามีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นวันนี้เราจึงไม่พลาดที่จะมาทดลองสูดไฮโดรเจนในห้องบริการ พยาบาลจะทำหน้าที่ในการดูแลให้คำแนะนำวิธีการสูตรและใช้เครื่องสูตดไฮโดรเจนซึ่งการสูดไฮโดรเจนจะมีการให้บริการตั้งแต่30นาที1ชั่วโมงหรือสามารถเลือกเป็นโปรแกรมต่อเนื่องได้ค่ะสำหรับการทดสอบในครั้งนี้เราเลือกเป็นแพ็กเกจเบื้องต้น30นาทีค่ะในระหว่างการสูดไฮโดรเจนเราสามารถพักผ่อน หรือจะเลือกศึกษาข้อมูลไฮโดรเจนซึ่งในห้องให้บริการจะมีเอกสารและข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับไฮโดรเจนผลลัพธ์ก่อนหลังในการใช้งานรวมถึงอาการหรือผู้ที่เหมาะกับการสูดไฮโดรเจนเช่นผู้ที่มีอาการปวดต่างๆปวดหัวไม่เกรนปวดท้องหรือผู้ที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงความดันโลหิตสูงภาวะไขมันในเลือดสูงตาเป็นต้อคนที่มีอาการไข้ หรือโรคุมิแพ้เป็นต้นหรือมีการดึงเอางานวิจัยยกตัวอย่างในปี2020จากมหาวิทยาลัย K.O. ในหัวข้อการสูดไฮโดรเจนหนึ่งชั่วโมงทุกวันสามารถช่วยสร้างสมดุลให้กับเส้นประสาทที่แข็งตัวและมีผลในการลดความดันโลหิตนอกจากนี้งานวิจัยยังมีรายงานว่า มีความเชื่อมโยงในการลดอาการอักเสบรุนแรงที่ปอดที่เกิดจากการติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศจีนโดยมีรายละเอียดว่าผู้ป่วยโควิด -19 44รายเมื่อได้รับก๊าซไฮโดรเจนบวกกับออกซิเจน เห็นในแถบสีแดงและอีก46รายได้รับเฉพาะออกซิเจนในแถบสีน้ำเงินเมื่อผ่านไป2-3วันพบว่ากลุ่มที่ได้รับก๊าซไฮโดรเจนร่วมด้วยมีอาการเจ็บหน้าอกลดลงโดยในเอกสารระบุว่าไฮโดรเจนมีฤทธิ์ยับยั้งลิ่มเลือดจึงทำให้อาการเจ็บหน้าอกดีขึ้นตามกราฟแท่งสีแดงส่วนเอกสารชุดนี้ระบุว่า ไฮโดรเจนเป็นก๊าซที่เบาที่สุดและมีโมเลกุลขนาดเล็กมากดังนั้นเมื่อสูดดมเข้าไปจะสามารถแพร่ไปทั่วทางร่างกายแม้กระทั่งกระดูกและเซลล์ต่างๆมีส่วนในการกระตุ้นการทำงานของเซลล์เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของข้อมูลที่มีบริการให้กับผู้ที่สูดไฮโดรเจนในคลินิกดังนั้นไฮโดรเจนจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับการดูแลสุขภาพ ถัดไปเราได้เดินทางมาที่คลินิกในโตเกียวแถวย่านบางเคียว a โ o ร a m มิ i c a l ลคลินิเป็นคลินิกอายุรศาสตร์โดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลรัฐและมหาวิทยาลัยเน้นการให้บริการทางการแพทย์แบ่งเป็น3เสาหลักคือ1ระบบเส้นประสาท สระบบหลอดเลือดและ3ระบบหายใจทั้งนี้เทคโนโลยีไฮโดรเจนก็รวมอยู่ในการรักษาของแพทย์ด้วยโดยเน้นการดูแลคนไข้ที่ป่วยจากอา,าการทางสมองความดันโลหิตหลอดเลือดมะเร็งและหัวใจการเยี่ยมชมคลินิกในครั้งนี้แพทย์ประจำคลินิกได้อธิบายถึงประโยชน์ของการใช้ไฮโดรเจนกับสุขภาพโดยแนะนำว่าการสูดไฮโดรเจนมีแนวโน้มในการบำบัดโรครูปแบบต่างๆเช่น โรคไตโรคสมองหลอดเลือดสมองโรคพาทินสันเอลไซเมอร์โรคจอประสาทตาขาดเลือดโรคปอดติดเชื้อช่วยผู้ป่วยที่มีปัญหาทางการได้ยินตับอ่อนอักเสบโรคเบาหวานโรคตับอ่อนอักเสบดีซันโรคลำไส้อักเสบลำไส้อุดตันโรคหัวใจเนื้องอกโรคภูมิแพ้เป็นต้นรวมทั้งแบ่งปันให้เราฟังว่า การใช้ไฮโดรเจนเข้ามาเป็นเครื่องมือในการดูแลคนไข้ในคลินิกแบบองค์รวมมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นโดยคุณหมอมีการเก็บสถิติจากคนไข้จริงที่มาเข้ารับการบริการสูตรไฮโดรเจนจากตอนแรกที่มีภาวะการเต้นของหัวใจไม่ปกติแต่หลังจากการสูตรไฮโดรเจนเพียง30นาทีอัตราการเต้นของหัวใจกลับมาอยู่ในระดับที่ดีขึ้นโดยดูได้จากกราฟในภาพนี้ ทั้งนี้ไม่เพียงเฉพาะแต่อาการทางหัวใจเท่านั้นแต่ผู้ป่วยที่มีสภาวะทางสมองและเส้นประสาทก็มีอาการที่ดีขึ้นหลังจากเข้ารับการรักษาที่คลินิกร่วมกับการสูตรไฮโดรเจนถือเป็นประโยชน์ของเราอย่างมากที่ได้มาอัปเดตนวัตกรรมทางเลือกเพื่อสุขภาพอย่างไฮโดรเจนที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้และที่สุดท้ายที่เราจะพาชมนั่นคือคลินิกพาร์ทเนอร์ของเราเซนชินคลินิก ผู้นำด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูคือการรักษาที่ล้ำสมัยโดยใช้เทคโนโลยีเช่นสเตมเซลล์ไฮโดรเจนและวิศวกรรมเนื้อเยื่อเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ปลอดภัยอย่างยิ่งโดยไม่มีความเสี่ยงต่อการแพ้หรือผลข้างเคียงเน้นให้เกิดกระบวนการที่ร่างกายซ่อมแซมและรักษาตัวเองนำโดยนายแพทย์สากุระโซอุสะและนายแพทย์ริชาร์ดไฮเดกิคาชินสกี หัวหน้าที่ปรึกษาด้านการรักษาพยาบาลขั้นสูงของประเทศญี่ปุ่นและที่นี่ใช้นวัตกรรมเครื่องผลิตไฮโดรเจน H2Cell บริการให้กับคนไข้และผู้ใช้บริการ